ครับวันนี้จะมาแนะนำคนที่มีความดันต่ำนะครับ <laughs> ไอ้เรื่องความดันสูงนะมันก็แก้ไม่ยากนะครับ ก็ไปหาหมอเขาก็จ่ายยา ลดความดันมาให้นะครับแต่ถ้าไปหาหมอนี่ความดันต่ำเนี่ยเขาก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับเห็นไหม เออความดันต่ำเนี่ยเห็นไหม ความดันมันต่ำกว่าเก้าสิบหกสิบเห็นไหมอ่าอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ามันเหลือแปดสิบกว่าแล้วเห็นไหมอันตัวล่างมันเหลืออยู่ห้าสิบกว่าหรือสี่สิบอะไรเนี่ยโอ้โหมันจะวูบนะครับ อันนี้อันตรายกว่าความดันสูงนะครับเห็นไหม อ่า วิธีการท่านจะอ่า ดูแลความดันต่ำใครเป็นความดันต่ำนะจำไว้ให้ดีนะครับอืม อ่ามันจะต้องใช้สมุนไพรอย่างเดียวนะครับอืมอันแรกเลยอันดับแรกนะครับอ่า อ่าใบมะยมนะครับมาใบมะยมเอามาต้มกับไอ้ ใบกะเพรานะครับมามาสองอย่างนี้เอามาต้มด้วยกันแล้วก็กินนะครับมากินกินเข้าไปนะครับมากิน วันละแก้วสองแก้วก็พยายามไปนะอันตัวที่สองไอ้สมุนไพรตัวที่สองเห็นไหม มันก็จะมีอยู่หลายตัวอยู่แล้วนะครับอันนี้มาหาได้มาสามตัวนะครับเห็นไหม ดีปีนะครับเห็นไหมดีปีเอาดีปีหนึ่งซองเห็นไหมซื้อดีปีหนึ่งซองมาเนี่ยนี่ดีปีนะครับ ดีปีนะครับอันที่สองก็คือพริกไทยดำนะครับเห็นไหมพริกไทยดำ อันแบบที่สองนะครับเห็นไหมเห็นไหม แบบที่สองนี่คือพริกไทยดำนะเห็นไหมพริกไทยดำ พริกไทยดำอีกหนึ่งซองนะครับเห็นไหมอ่า หนึ่งซองนะครับแล้วก็กานพลูนะครับเห็นไหมกานพลู กานพลูอีกหนึ่งซองนะครับมาสามอย่างนี้ก็พอแล้วนะครับเห็นไหมอ่าเอาไว้กินนะครับมา เนี่ยเอาปั่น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 นะครับปั่น ปั่นแล้วก็อันนี้กานพลูเห็นไหมเอาปั่นให้ละเอียดนะครับแล้วก็เอาใส่ในแคปซูลนะครับกินวัน เช้าสามแคปซูลเย็นสามแคปซูลนะครับอ่าอันพร้อมกับขิงนะครับขิงขิงป่นนะครับมันมีขิงป่นอยู่นะครับ อันขิงป่นเนี่ยมันก็เราซื้อได้นะครับตามร้าน ที่มันเป็นไอ้สมุนไพรทั่วไปเขายังมีนะฮะกิโลละสองร้อยบาทนะครับท่านก็เอามาซื้อมาใส่แคปซูลนะครับ ขิงป่น ขิงป่นนะสามแคปซูลนะครับอันอันนี้สามแคปซูลนะฮะไอ้ไอ้เนี่ยไอ้สามอย่างนี่ผสมกันนะอ่า อ่า กานพลูนะครับพริกไทยดำนะครับแล้วก็อันอืม อันนี้ก็ดีปีนะครับสามอย่างนะครับเห็นไหมเอาปั่นนะครับ เอาปั่นปั่นให้ละเอียดแล้วก็เอาไปใส่แคปซูลนะครับเห็นไหมอ่าท่านก็กิน อ่าเช้าแคปซูลหกอ่าอ่า เช้าเย็นนะครับกินเช้าเย็นนะครับอย่างละสามแคปซูลนะครับเห็นไหมอ่าท่านท่านอ่ามัน ก็มันจะควบคุมนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับ ให้ดื่มน้ำอืม ปกติแล้วหมอก็เขาก็ให้อัน ทั่วไปเนี่ยกฎเกณฑ์ในการกินน้ำเขาบอกว่า สองจุดห้า ลิตรนะครับจนถึงสามลิตรนะครับเห็นไหม ท่านเป็นความดันต่ำนี่ท่านจะต้องกินมากกว่านั้นนะครับ ให้ให้เพิ่มไปอีกประมาณ สามลิตรครึ่งนะครับอ่าเห็นไหม ขอขอให้เพิ่มนะครับอ่าแต่แต่อย่าไปเพิ่มมากนะครับอ่าน้ำเนี่ยถ้ากินมากก็ไม่ดีวันละห้าลิตรก็ไม่ดีนะครับมันก็จะ มันจะอันอื่นๆมันจะตามมาอีกนะครับอ่าก็ ให้กินน้ำเพิ่มขึ้นเยอะๆนะครับน้ำนี่มันจะไปอัน อ่า ไปทำให้เลือดมันเจือจางลงนะครับอ่าก็เหลวลงแล้วก็ อ่ามันก็จะทำให้เลือด เลือดมันไหลเวียนได้ดีนะฮะเมื่อไหลเลือดไหลเวียนได้ดีเนี่ยความดันมันก็จะอันขึ้นมานะครับเห็นไหม ความดันมันจะจะสูงขึ้นมานะครับอ่าท่าน ท่านก็จำไว้นะครับอ่า น้ำนะครับอย่าลืมนะครับน้ำขอให้กินเพิ่มนะครับอ่า ก็ ถ้ากินได้อย่างนี้แล้วแล้วก็ความดันมันก็จะกลับขึ้นมาสูงขึ้นนะครับเห็นไหมอันวิธีแก้ความดันต่ำอันนี้ปั่นนะครับ ปั่นให้ปั่นให้ละเอียดนะครับเห็นไหมอัน อันนี้มันดังแก๊กแก๊กแก๊กอยู่แสดงว่ามันยัง มันยังไม่อ่า มันใหญ่มันยังไม่ไม่ละเอียดนะครับถ้ามันยังแก๊ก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 อยู่นะครับอ่า อ่าอันนี้ยังยังยังเอาเอาเอาให้ละเอียดเลยนะครับ เอาจนมันไม่ไม่มีเสียงแก๊กแก๊กอะครับอ่า อันอันนี้เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วครับเห็นไหมเกือบได้แล้วอ่าเห็นไหม ครับเกือบได้แล้วนะครับอ่า อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเร่งแล้วเร่งแล้วได้แล้วได้แล้วได้ โอเคแล้วได้แล้วได้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว อันนี้เครื่องนี้เครื่องปั่นในสมุนไพรนี่ผมก็ ซื้อมาจากไอออนไลน์นะครับอ่ามันก็คือเอ่อ ซื้อมาจากออนไลน์มันเป็นเป็นของจีนนะครับอันเนี้ยห้าร้อยกว่าบาทนะครับเห็นไหมถูกนะครับใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับไอ้เครื่องนี้นะครับ ท่านจะต้องมีเครื่องปั่นสมุนไพรนะครับอ่าท่านอายุมากเนี่ย อ่าถ้าเป็นความดันต่ำนี่ไม่ต้องไปหาหมอนะครับหมอเขาไม่ไม่แจกยาให้แล้วครับเห็นไหมอ่าอันนี้ อ่าเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมเราพอจะเปิดให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะ อ่าละเอียดหมดแล้วนะครับเห็นไหมใส่ใส่แคปซูลได้แล้วเห็นไหมอ่าเนี่ยเนี่ย อ่าให้กินเช้าสามแคปซูลเย็นสามแคปซูลนะครับเห็นไหม อ่าแล้วก็อันขิงก็เช้าสามแคปซูลเย็นสามแคปซูลนะเห็นไหมอ่า ถ้ามันเป็นมากกว่านั้นก็ให้กินมากกว่านั้นไปนะครับเพิ่มเป็นห้าแคปซูลก็ได้นะครับเห็นไหมอ่าหรือถ้ามัน ความดันมันเริ่มมาปกติแล้วท่านก็กินมื้อเดียวก็ได้นะครับเช้าสักสามแคปซูล ขิงสามแคปซูลอย่างเงี้ยอ่าก็อัน อันอ่า ไอ้ใบมะยมก็ลดลงไปนะครับใบต้มใบน้ำใบมะยมอย่างเงี้ยนะครับอ่าท่านทำอย่างนี้ท่านความดันจะขึ้นมาปกตินะครับอ่าครับขอให้โชคดีนะครับในการควบคุมไอ้ ไอ้ความดันต่ำนะครับอ่าครับค่ะวันนี้ผมก็ขอบรรยายเพียงแค่นี้นะครับ